สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กับมังกรมีปีกตัวนี้นะครับ เนี่ยกับมังกร Nham Kuk ตัวนี้ มา เราจะมาให้มัน ดึงเชือกแข่งกันนะครับตัวชักเย่อนะครับมาดูนะครับว่าตัวไหนจะดึงแข่งเก่งกว่ากันนะครับโอ้โอ้โอ้ โอ้ ไอ้เจ้ามังกรมีปีกตัวนี้ดึงดีมากครับนี่แต่ดึงไอ้ Nham Kuk ไม่มาแล้วครับเอา Nham Kuk ก็ดึงไม่ไปเอาดึงแล้วครับดึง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  เอา โอ้ สองตัวนี้แรงเท่ากันนะครับเอาเนี่ย เอาดึงครับดึงไปดิเอาเริ่มดึงไป ดึง เอ้เอ้เอ้ เอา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  เอา ไม่มีใครดึงเอา Nham Kuk เดินดึงแล้วดึงช่วย Nham Kuk ดิครับดึง Nham Kuk มาเอา Nham Kuk ก็ดึงกลับไปครับโอ้ โอ้ Nham Kuk ตัวนี้ตัวอ้วนตัวนี้แรงดีจริงครับเอาเปลี่ยนฝั่งดึงนะครับอ้าวเนี่ยใครจะดึงมาเก่งกว่ากันครับดึง ดึงดึง ดึง เอาดึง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 โอ้ อ้าวถูกแล้วแรงพอๆครับสองตัวนี้เอาเดินด้วยกันไปเลยเดินด้วยกันไปเลย อ้าวอะไรครับข้างหลังอะไรครับ มีทอง ทองว้าย ช้างกับควายสู้กันหน่อยสิ เอาเอาเอา เออเอาเอาเอาพอแล้วพอแล้ว เดินครับเดินกัน เดินกลับมาเดินกลับมาเอามาสู้กับเจ้ามังกรมีปีกนี่ครับ อ๋อแน่แน่เอเอ อ๋ออะไรครับมีสิงโต เน่เน่เน่สิงโตเดินนะครับสิงโตเดินเนี่ย อ๋อ อ้าวนี่ไดโนเสาร์ predator เราครับตัวนี้ อ๋อนี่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 เอาเดิน เอา เอานี่เอาเดินกันมั่วไปเลยครับเอาฝากกดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย